โอเค นี้มาอัปเดตต้น Senna ให้ดูนะครับ อายุก็สี่เดือนกว่าๆแล้ว ลงเพาะเมล็ดไปทั้งหมด ห้าเมล็ด เหลือรอดอยู่สาม ข้างหน้านี้เป็นเม็ด ตัวดอททิเนียครับ มะพร้าวทะเลทราย พอดีเม็ดเขาจะดีดผมเลยเก็บมาแล้วก็เอามาโยนๆทิ้งไว้ก็ขึ้นมาสองต้น อ่า จะให้ดู อันนี้ที่ผมบอกว่า เห็นไหม อ่า ต้นนี้ที่ผมตัดยอดไปเลย ให้เขาแตกออกคู่ตรงบริเวณใบเลี้ยงครับ ก็จะได้เหมือนนักกล้ามเลยเห็นไหม เดี๋ยวอันนี้ก็จะรอให้เขาใหญ่อีกหน่อย แตกขึ้นมาอีกหน่อยแล้วผมค่อยตัดแต่งอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนต้นนี้ก็เล็มยอดไป อันนี้ตัดรอบสองแล้วครับ ให้เขาแตกออก ไม่ให้เขายืดเยอะ ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวว่างๆ ประมาณสักเดือนสองเดือน เราจะมาเปลี่ยนกระถางครับ มาแยกพอร์ต ให้ดูอันนี้ มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆก่อน โอเคครับ